สมรภูมิรัฐกะเหรี่ยงเวลานี้เข้าขั้นสงครามเต็มรูปแบบ หลังเกิดเหตุปะทะรอบใหม่ จากยุทธการของกองทัพเมียนมาหวังสลายกองทัพพิทักษ์ประชาชนหรือ PDF ในดินแดนรัฐกะเหรี่ยง พร้อมทั้งค่ายฝึกกองกำลังต่อต้านฝ่ายรัฐบาลทหารเมียนมาจนกระทั่งเหตุการณ์รุนแรงบานปลาย ที่สำคัญทหารเมียนมาเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมาก และนี่คือเหล่าทหารเมียนมารวมถึงกองกำลัง BGF ที่ถูกกองทัพกะเหรี่ยงจับกุม ถือเป็นการเปิดยุทธการที่หมายจะกวาดล้างกองกำลังฝ่ายต่อต้าน รวมถึงแหล่งให้ที่พักพิง และการฝึกอาวุธ แต่ดูเหมือนเวลานี้กองทัพเมียนมาจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำในสมรภูมิเมืองเมียวดี รัฐกะเหรี่ยง หลังทหาร 200 นายเข้าปฏิบัติตามแผนสลายฝ่ายต่อต้าน ผลพวงการต่อสู้รอบใหม่นี้ส่งผลให้ประชาชนชาวเมียนมาทะลักเข้าไทยเป็นจำนวนมาก และมีปืนคอข้ามมาตกในฝั่งไทยรวมแล้วกว่า 4 ลูก ในห้วงเวลาเพียง 2 วัน นอกจากนี้ สมรภูมิใกล้เคียงในรัฐคยา ก็มีการเปิดฉากต่อสู้กับทหารเมียนมาเช่นเดียวกัน หลังรัฐคยาเกิดการปะทะต่อเนื่องมาตลอดห้วง 1 เดือนที่ผ่านมา ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับ
လေဒီမှာငါတို့ရှိရလေပြက်လေ။
ทหารกะเหรี่ยงเปิดฉากยิงปะทะกับทหารเมียนมาซึ่งจะเห็นว่ามีการใช้อาวุธปืนหลากหลายรูปแบบ ยิงโจมตีกันอย่างดุเดือด และในภาพนี้จะเห็นวินาทีที่ทหารกะเหรี่ยงเกือบถูกกระสุนปืนของทหารเมียนมาที่มีการยิงสวนกันไปมา จนทำให้ต้องหลบออกจากวิถีกระสุน ชนวนเหตุการณ์สู้รบของทหารเมียนมาและกองทัพกะเหรี่ยง KNU เปิดฉากยิงกันตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2564 บริเวณหมู่บ้านมอโคกะเล เขตจังหวัดเมียวดี ประเทศเมียนมา ฝั่งตรงข้ามบ้านไร่ริมเมย หมู่ 6 ตำบลแม่ตาว อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ลึกเข้าไปไม่ถึง 1 กิโลเมตร สืบเนื่องจากวันที่ 14 ธันวาคม 2564 ทหารเมียนมา 200 นาย กระจายกำลังเข้าจับกุมกวาดล้าง กองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือ PDF พร้อมทั้งจับกุมนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตย และสมาชิก PDF ซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ โดยมีอดีตสส2คนที่ได้รับเลือกจากพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย หรือ NLD คืออูไวลินออง และดร.เปียพโย ซึ่งอยู่ในกลุ่มที่ถูกทหารเมียนมาควบคุมตัวในวันนั้นไปประมาณ 90 คน นอกจากนี้กองทัพเมียนมายังกล่าวหาว่ากองกำลัง KNU สนับสนุนและให้ที่พักพิงแก่ข้าราชการที่โจมตีและต่อต้านรัฐบาลด้วยการใช้อาวุธ นำมาสู่การเปิดปฏิบัติการในพื้นที่กองพลน้อยที่ 6 ของรัฐกะเหรี่ยง จนเกิดเหตุปะทะกันต่อเนื่องระลอกใหม่ในเวลานี้ ทางนี้กองทัพเมียนมาระบุว่ากองพลน้อยที่ 1 2 3 5 และ 6 ของ KNLA เสนอการฝึกอบรมและให้ที่พักพิงแก่ผู้ที่หลบเลี่ยงการจับกุมของรัฐบาลทหารเมียนมาพร้อมทั้งมอบอาวุธให้กับกลุ่มต่อต้านที่มีส่วนร่วมในการทำสงครามกองโจรในหลายเมืองหลายแห่งและในเขตเมืองของประเทศ โดยตลอดเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมที่ผ่านมามีการสู้รบกันบ่อยครั้งขึ้นในพื้นที่รัฐมอญและรัฐกะเหรี่ยงรวมถึงภูมิภาคตะนาวศรีซึ่งเป็นพื้นที่สังกัดของกองพลน้อยที่ 1 4 5 และ 6 ของกองทัพกะเหรี่ยง KNLA โดยเฉพาะในพื้นที่กองพล 5 แห่งเดียวในเขตผาปูนมีทหารเมียนมาเสียชีวิต 54 นาย บาดเจ็บ 39 นาย ระหว่างการปะทะกับกองกำลังกะเหรี่ยง KNLA รวมกว่า 111 ครั้งในรอบเพียงครึ่งเดือนที่ผ่านมาคือระหว่างวันที่ 1 ถึง 16 ธันวาคม 2564 โดยในเมืองผาปูนและกะเหรี่ยงทหารเมียนมาตอบโต้ด้วยปืนใหญ่และกระสุนมากกว่า 100 นัดโจมตีที่อยู่อาศัยของพลเรือนและมีทหาร KNLA เสียชีวิต 1 นาย บาดเจ็บอีก 6 นาย และนี่คือเสียงปืนคอที่เกิดขึ้นตลอดช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายวันที่ 17 ธันวาคม 2564 ขณะที่ประชาชนชาวเมียนมากำลังหนีตายข้ามแม่น้ำเมย สายน้ำกั้นพรมแดนเข้ามายังฝั่งไทย นอกจากนี้ยังมีกระสุนปืนคอขนาด 81 มิลลิเมตร ข้ามเข้ามาตกในฝั่งไทยอีก 3 ลูก รวมการต่อสู้ระหว่างวันที่ 16-17 ธันวาคม มีกระสุนปืนคอข้ามเข้ามาตกในฝั่งไทยแล้ว 4 ลูก ทำให้สถานการณ์การต่อสู้ในครั้งนี้มีประชาชนชาวเมียนมามากกว่า 2,600 คน อพยพข้ามฝั่งมาหาที่พักพิงในประเทศไทย และประมาณ 1 ใน 3 เป็นเด็ก ชาวบ้านในเลเคคอ ราว 1,000 คน โดยเจ้าหน้าที่ไทยจัดพื้นที่ภายในโรงเรียนบ้านแม่ตาวกลาง อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เพื่อใช้ในการดูแลผู้ลี้ภัยจากการสู้รบเป็นการชั่วคราว ทางนี้กองทัพเมียนมาประสบความสูญเสียอย่างหนักในช่วงสัปดาห์นี้ โดยเฉพาะในรัฐกะเหรี่ยง ซึ่งรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ NUG ระบุว่าเหตุปะทะในรัฐกะเหรี่ยงห้วง 2 วันที่ผ่านมา มีทหารรัฐบาลเมียนมา 18 นายเสียชีวิต และอีก 8 นายถูกจับกุมจากการต่อสู้ และนี่คือภาพที่ KNU นำออกมาเผยแพร่ ทหาร 8 นายที่ถูกจับกุมระหว่างการต่อสู้ ในจำนวนนี้มีทหาร BGF ที่เป็นชาวกะเหรี่ยง แต่เขาร่วมอยู่กับกองทัพเมียนมา 2 นาย โดยกองทัพกะเหรี่ยงให้ทั้งหมดรับประทานอาหาร น้ำดื่ม และเปลี่ยนชุดซักถามทำประวัติ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการดูแลตามหลักสิทธิมนุษยชน ขณะเดียวกัน NUG เรียกร้องให้ประชาคมระหว่างประเทศช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและฉุกเฉินอย่างเร่งด่วนแก่ผู้พลัดถิ่นที่ได้รับผลกระทบ อีกหนึ่งสมรภูมิคือรัฐคยา มีทหารเมียนมา 7 นาย และพลเรือน 1 นายเสียชีวิต ระหว่างการยิงต่อสู้ในเมืองเดโมโซ และเมืองลอยกอ รัฐคยา เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2564 โดยกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNDF และกองทัพกะเหรี่ยง KA ซึ่งเป็นปีกติดอาวุธของพรรคก้าวหน้าแห่งชาติกะเหรี่ยง ได้ซุ่มโจมตีหน่วยลาดตระเวนของทหารเมียนมาในเมืองเดโมโซ เกิดการสู้รบกันนาน 20 นาที พร้อมระบุว่าทหารของรัฐบาลเมียนมาพรางตัวเป็นพลเมืองในเครื่องแบบพลเรือนกำลังเข้ามาพักพิงอยู่ในหมู่บ้านเดโมโซ นำมาสู่การสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง ด้านนางองซานซูจีวัย 76 ปี ถูกนำตัวขึ้นศาลกรุงเนปิดอว์อีกครั้งในวันที่ 17 ธันวาคม 2564 ซึ่งนางซูจีขึ้นศาลโดยสวมเสื้อขาวและนุ่งลองยีสีน้ำตาล ซึ่งเหมือนกับชุดของนักโทษ หลังนางซูจีเพิ่งถูกศาลพิพากษาจำคุก 4 ปี ฐานยุยงให้ต่อต้านรัฐ และฝ่าฝืนกฎหมายควบคุมโรคระบาด ต่อมาผู้นำเมียนมาอภัยโทษลดโทษให้นางเหลือเพียงจำคุก 2 ปี โดยให้คุมขังไว้ที่สถานที่ที่นางถูกคุมตัวอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งไม่เปิดเผยว่าเป็นที่ใด ทั้งนี้นางซูจีถูกตั้งข้อหาดำเนินคดีเกือบ 12 คดี ซึ่งมีโทษจำคุกรวมกันมากกว่า 100 ปี คำพิพากษาจำคุกในเดือนนี้เป็นคดีแรกที่มีคำตัดสินโทษ โดยนางซูจีปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศเมียนมา หลังสถานการณ์การต่อสู้ระหว่างกองทัพเมียนมาและกองกำลังฝ่ายต่อต้าน นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น จนเข้าขั้นเป็นสงครามเต็มรูปแบบแล้วในเวลานี้
要等他标那草地，
国家太阳。
国家太阳。我记得。